อ่า
หลายคนถามว่าเฮ้ยพี่มาออกสื่อบ่อยๆอย่างนี้เพราะว่าว่างเหรอ
อ่า
พี่โน้ตตอบว่าครับ
อ้าว
ก็ว่างอ่ะถึงได้มานะฮะแล้วเขาก็จะมีคงอ่าเขาเรียกเดี่ยวเดี่ยวของพี่โน้ตนะครับผมนะฮะก็บอกเลยว่าอัดอั้นตันใจแล้วก็เก็บไว้คันเนื้อคันตัวระบายออกทางรูขุมขนแล้ว มีหลายเรื่องนะครับทั้งเรื่องการเมืองแล้วก็เรื่อง เอ อี ซี นะครับไปฟังเสียงพี่โน้ตครับ
ถูกแล้วที่เราเราไม่ได้ไปจัดตรงราชประสงค์ คุณอย่าเลิกเลยครับเพราะว่าชีวิตนี้ทำอะไรก็ไม่เป็นอ่ะ ก็ทำเป็นทำสิ่งที่ถนัดได้อันเนี้ยเดี่ยวอ่ะอันเนี้ยถนัด แต่อย่างปีเนี้ยรู้สึกว่า เออมันมีเรื่องขำๆเยอะแยะเลยอ่ะ แล้วมันรู้สึกมันมันคันอ่ะเธอเคยนึกออกไหมก็มีเรื่องแบบรู้สึกคันกับพวก เอ อี ซี อะไรอย่างเงี้ย เมื่อวานยังนั่งแต่งกลอนอยู่เลยแบบ เอ อี ซี มันคืออะไรไม่เห็นมีใครมาบอกกูสักที อะไรทำนองเนี้ยแล้วก็แบบรู้สึกคันแล้วก็อยากจะ อยากจะเล่าให้ฟังไงเธอมีแค่นี้แหละเล่าให้ฟังไงเธอ
นี่ฮะ
นั่นแหละฮะ
เดี่ยวสิบนี่สิบห้ารอบ
ครับผม
มีนาคมนี้
แน่นอน
อ้าวรอดูก็แล้วกัน
นะครับ